สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันเช่นเคยเช่นเดิมนะครับผ่านรายการคุยสาระทางช่อง YouTube HR Channel และผ่านรายการคนทำงาน เอช อาร์ กับสิทธิประกันสังคม สำหรับการสื่อสารเรื่องที่เกี่ยวข้องกับสิทธิประโยชน์ประกันสังคมที่ผู้ประกันตนผู้ที่ใช้แรงงานควรรู้ควรทราบ เพิ่มประโยชน์หกกรณี เมื่อมีการปรับเพดานค่าจ้างขั้นสูงสุด สเต็ปที่สามระยะที่สาม ปรับเป็น สองหมื่นสามพัน บาท การปรับเพดานประกันสังคมเป็น สองหมื่นสามพัน บาท จะเริ่มต้นเดือนมกราคมปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม เป็นต้นไป หรืออีกเจ็ดปีข้างหน้า ซึ่งจะทำให้เงินกองทุนประกันสังคม เพิ่มขึ้นมากกว่า สองจุดสี่ ล้านล้านบาทแน่นอน และประโยชน์สำหรับการปรับเพดานค่าจ้างเงินเดือนขั้นสูงสุด สองหมื่นสามพัน บาท ระยะที่สาม น่าจะเดือนมกราคมปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม เป็นต้นไปตามที่กล่าวข้างต้น จึงทำให้ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม จะต้องถูกหักเงินสมทบต่อเดือนเข้ากองทุนประกันสังคมในส่วนของผู้ประกันตนเองเท่ากับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท และนายจ้างจะต้องสมทบตามกฎหมายเพิ่มอีก หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท รวมต่อเดือนที่นายจ้างบวกเงินสมทบ ของผู้ประกันตนส่งเงินเข้ากองทุนประกันสังคมต่อเดือนรวม สองพันสองร้อยสามสิบ บาทต่อคนต่อเดือน สำหรับคนที่มีเงินเดือนเกิน สองหมื่นสามพัน บาทขึ้นไป จึงทำให้เงินในกองทุนประกันสังคมตรงนี้ เพิ่มขึ้นแน่นอน ถึงแม้ว่าจะมีการปรับเพดานประกันสังคม ขั้นสูง นะครับส่งเงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคมเดือนละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือน ประกันสังคม จะแยกกองทุน จะแยกสัดส่วน เป็นสามสัดส่วนเช่นเดิม นะครับ จากเงิน สมทบ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท หรือเท่ากับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือน สองหมื่นสามพัน บาท เต็ม เพดานประกันสังคมกำหนด เท่ากับส่วนที่หนึ่ง จาก ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นเงินสัดส่วน สี่กรณีได้แก่เจ็บป่วยทุพพลภาพคลอดบุตร และเสียชีวิต เป็นจำนวนเงินเท่ากับ สามร้อยสี่สิบห้า บาท จาก หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ส่วนที่สอง จาก ห้าเปอร์เซ็นต์ จาก หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท จะเท่ากับ สามเปอร์เซ็นต์ สำหรับนะครับสัดส่วน สองกรณีได้แก่ สงเคราะห์บุตรและกรณีชราภาพ เป็นจำนวนเงินส่วนนี้เท่ากับ หกร้อยเก้าสิบ บาท จาก หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท หรือผู้ประกันตนมีเงินเดือนเกิน สองหมื่นสามพัน บาท เกินเพดานประกันสังคมกำหนด จะมีเงินเก็บออมชราภาพต่อเดือนเป็นเงินชราภาพถึงเดือนละ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ บาทต่อเดือน ปีละ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยหกสิบ บาทเลยทีเดียวนะครับ และสัดส่วนที่สาม เป็นจำนวน ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับเงินสัดส่วน ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นี้เป็นเงินบริหารจัดการในส่วนของกรณีว่างงาน เป็นจำนวนเงินเท่ากับ หนึ่งร้อยสิบห้า บาท ต่อเดือนจากสัดส่วน ห้าเปอร์เซ็นต์ จากเงิน หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท สำหรับประโยชน์ที่ผู้ประกันตนจะได้รับสำหรับการปรับเพดานขั้นสูง สองหมื่นสามพัน บาท ผู้ประกันตนจะได้รับประโยชน์ทดแทน หก กรณี ซึ่งได้แก่กรณีที่หนึ่ง เป็นประโยชน์ทดแทนกรณีเจ็บป่วย ปัจจุบัน เงินทดแทนการขาดรายได้กรณีเจ็บป่วยเท่ากับ สองร้อยห้าสิบ บาทต่อวัน เมื่อมีการปรับเพดานขั้นสูง เพดานเป็น สองหมื่นสามพัน บาท ผู้ประกันตนจะได้รับเงินทดแทนการขาดรายได้ต่อวันเท่ากับ สามร้อยแปดสิบสาม บาทต่อวันเลยทีเดียว หรืออาจจะมากกว่านั้น หากมีการปรับเพิ่มประโยชน์เพิ่มเติมให้กับพี่น้องผู้ประกันตน เพราะว่าเงินกองทุน ส่วนนี้จะเพิ่มขึ้น แต่ต้องรอดู ประโยชน์ทดแทนกรณีที่สอง ได้แก่กรณีทุพพลภาพ เดิม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้างสูงสุด ปัจจุบันที่ได้รับไม่เกิน เจ็ดพันห้าร้อย บาทต่อเดือน หากมีการปรับเพดานขั้นสูงนะครับ จะได้รับเงินตรงนี้เป็นเงินทดแทนกรณีทุพพลภาพ เป็นเงินทดแทนการขาดรายได้ ในกรณีทุพพลภาพ ต่อเดือนไม่เกิน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อเดือนเลยทีเดียว ประโยชน์กรณีที่สาม เป็นประโยชน์ทดแทนกรณี เงินสงเคราะห์การเสียชีวิต หรือเงินสงเคราะห์การตาย ทายาทจะได้รับอัตรา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้าง ที่นำส่งเข้ากองทุนประกันสังคม ตามเพดาน ปัจจุบันจะได้รับเงินสงเคราะห์การตาย สามหมื่น บาท เมื่อมีการปรับเพดานขั้นสูงจะได้รับเงินสงเคราะห์การตาย เงินสงเคราะห์ตรงนี้เท่ากับ สี่หมื่นหกพัน บาทเลยทีเดียวนะครับ หรือ สอง เท่าของอัตราเพดานประกันสังคมตามกฎหมาย สิทธิประโยชน์ที่สี่ เป็นสิทธิประโยชน์ทดแทนจากเงินสงเคราะห์การหยุดงานเพื่อการคลอดบุตร สำหรับผู้ประกันตนหญิงเท่านั้น ได้รับอัตรา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้าง รายวันปัจจุบัน รับที่ สองหมื่นสองพันห้าร้อย บาทต่อครั้งหรือต่อบุตรหนึ่งคน เมื่อมีการปรับเพดานขั้นสูงสุด อัตราใหม่ที่ผู้ประกันตนหญิงจะได้รับ เพิ่มขึ้นถึง สามหมื่นสี่พันสี่ร้อยเจ็ดสิบ บาทต่อบุตรหนึ่งคนต่อการคลอดหนึ่งครั้ง ตามกฎหมายได้คราวละไม่เกินสามคน สำหรับสิทธิกรณีคลอดบุตรปัจจุบันนะครับ สิทธินี้เฉพาะผู้ประกันตนหญิงเท่านั้นนะครับ กรณีที่ห้าจะได้รับประโยชน์ทดแทนจากเงินกรณีชราภาพ หากส่งเงินสมทบครบ สิบห้า ปี เงินบำนาญชราภาพรายเดือนตลอดชีวิต ปัจจุบันอัตราเงินบำนาญรายเดือนนะครับขั้นต่ำ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับเดือนละ สามพัน บาท ต่อเดือน และหากมีการส่งเงินสมทบครบ ยี่สิบห้า ปี อัตราเงินบำนาญปัจจุบันรายเดือนจะได้รับ ห้าพันสองร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือน เมื่อมีการปรับเพดานประกันสังคมขั้นสูงสุด เพดาน สองหมื่นสามพัน บาท ผู้ประกันตนจะได้รับเงินบำนาญชราภาพต่อเดือน ถึงเดือนละ แปดพันห้าสิบ บาทต่อเดือนนะครับ และ หก ประโยชน์ทดแทนสำหรับเงินกรณีว่างงาน เมื่อผู้ประกันตนลาออกเองนะครับ จะถูกเลิกจ้าง หรือลาออก จะได้รับเงินทดแทนกรณีว่างงาน ปัจจุบันผู้ประกันตนที่ได้รับเงินทดแทนการขาดรายได้ เงินกรณีว่างงาน ต่อวันเท่ากับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้าง สูงสุดวันละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อวัน สำหรับผู้ประกันตนที่ลาออกเอง เมื่อมีการปรับเพดานประกันสังคมขั้นสูงเป็น สองหมื่นสามพัน บาท ผู้ประกันตนที่ลาออกเองจะได้รับเงินทดแทนกรณีว่างงานต่อวันเพิ่มขึ้น ถึงวันละ สองร้อยสามสิบ บาทต่อวัน หรือเท่ากับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของเพดาน สองหมื่นสามพัน บาท แต่หากผู้ประกันตนถูกเลิกจ้าง ตามที่ประกันสังคมกำหนดเงื่อนไขปัจจุบันเงินว่างงานกรณีถูกเลิกจ้าง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้าง เท่ากับวันละ สองร้อยห้าสิบ บาทต่อวัน เมื่อมีการปรับเพดานสูงสุด ขั้นสูง สองหมื่นสามพัน บาท จึงทำให้ผู้ประกันตนได้รับเงินทดแทนกรณีว่างงาน เมื่อถูกเลิกจ้าง รายวัน เท่ากับ สามร้อยแปดสิบสาม บาทต่อวันเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้น หากมีการปรับเพดานประกันสังคม หรือขยายการปรับเพดานเพิ่มขึ้น เงินกองทุนประกันสังคมทั้งสามส่วนนะครับ เพิ่มขึ้นแน่นอน และที่สำคัญประกันสังคมอาจจะมีความยุติธรรม เพิ่มสิทธิ์ให้กับพี่น้องผู้ประกันตน ให้ผู้ประกันตนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ และทำงานอย่างมีความสุข หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ประกันตนหลายคนหลายท่านนะครับ ที่อยากให้พูดคุยเรื่องของการปรับเพดานขั้นสูง สองหมื่นสามพัน บาท หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้กับช่องคุยสาระ HR Channel ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ